มาค่ะมาค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูมีกิจกรรมหนึ่งมาฝากเด็กๆอีกค่ะ กิจกรรมการอ่านนั่นเองเอาละค่ะเด็กๆนะคะไปเปิดกระเป๋าของตัวเองหยิบหนังสือฝึกอ่านพยัญชนะขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆไปหยิบมาหรือยังเอ่ยไปหยิบมาเลยนะคะ
คุณครูจะคอยนะคะเด็กๆ
เอาละค่ะหยิบมาแล้วใช่ไหมคะไหนล่ะ โอ้ชูให้ครูดูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้เอามาแล้วค่ะครูหยงค่ะน่ารักมากเลยค่ะ
หยิบขึ้นมาเลยค่ะเอาละค่ะหยิบขึ้นมาแล้วนะคะเด็กๆก็เปิดอ่านไปตามคุณครูได้เลยนะคะ เอาละค่ะค่อยๆเปิดนะคะ
อ่านเลยนะคะกอไก
ก่อไก่
ขอไข
ข่อไข่
ขอขวด
ขอขวด
คอควาย
คอควาย
ไปค่ะคอคน
คอคน
คอระฆัง
คอระฆัง
งองู
งองู
จอจาน
จอจาน
ไปค่ะชอชิง
ชอชิง
ชอช้าง
ชอช้าง
ซอโซ่
ซอโซ่
ชอเชอ
ชอเชอ
ยอหญิง
ยอหญิง
ดอชะดา
ดอชะดา
ตอปะตัก
ตอปะตัก
ถอฐาน
ถอฐาน
ทอมนโท
ทอมนโท
ถอผู้เฒ่า
ทอผู้เฒ่า
นอเนน
นอเนน
ดอเด็ก
ดอเด็ก
ตอเต่า
ตอเต่า
ถอถุง
ถอถุง
ต่อไปค่ะทอทหาร
ทอทหาร
ทอธง
ทอธง
นอหนู
นอหนู
บอใบไม
บ้อใบไม้
ปอปลา
ปอปลา
ผอผึ้ง
ผอผึ้ง
ฝอฝา
ฝอฝา
พอพาน
พอพาน
ฟอฟัน
ฟอฟัน
พอสำเภา
พอสำเภา
มอม้า
มอม้า
ยอยักษ์
ยอยักษ์
รอเรือ
รอเรือ
รอลิง
ลอลิง
วอแหวน
วอแหวน
สอศาลา
สอศาลา
สอฤาษี
สอฤาษี
สอเสือ
สอเสือ
หอหีบ
หอหีบ
รอจุฬา
รอจุฬา
อ อ่าง
ออ่าง
ฮอนกฮูก
ฮอนกฮูก
นะคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเด็กๆอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูก จบแล้วใช่ไหมคะโหยน่ารักมากเลยค่ะ
เด็กๆต้องอ่านทบทวนทุกวันนะคะ เด็กๆจะได้จำได้และเด็กๆจะได้เก่งๆนะคะเอาละค่ะ
ใช่แล้ว
อ่านหนังสือเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนฝึกกล้ามเนื้อมือในการเขียนตามรอยปะกันค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆคะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาฝึก กล้ามเนื้อมือกันนะคะโดยวันนี้นะคะเราจะมาฝึกการเขียนผอผึ้งนะคะเด็กๆรู้จักแล้วใช่ไหมคะผอผึ้ง วันนี้คุณครูง้อจะมาเขียนให้เด็กๆดูค่ะว่าวิธีการเขียนที่ถูกต้องนั้นน่ะเขียนอย่างไรนะคะเรามาดูกันค่ะ เริ่มต้นนะคะจากตรงหัวก่อนนะคะ จุดนะคะหัวกลมๆดูนะคะเด็กๆคะอ้อมลงมาเลยนะคะหัวกลมๆลากลงมา แค่นี้พอนะคะแล้วเด็กๆก็ลากเฉียงขึ้นไป ผอผึ้งเราจะขึ้นมาแค่นี้พอนะคะแล้วลูกก็ลากลงมาค่ะ แล้วก็ลากขึ้นไป ลากตรงขึ้นไปเลยนะคะ เป็นยังไงล่ะคะเห็นหรือยังคะการเขียนผอผึ้ง เอาละค่ะ ทีนี้ เด็กๆลองมาฝึกเขียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะ อ้อมเห็นไหมคะ หัวกลมๆนี่นะคะ แล้วลูกก็ลากลงมา เห็นไหมคะ แล้วก็ลากเฉียงขึ้นไป เฉียงลงมา แล้วลูกก็ลากขึ้น เห็นไหมคะ นี่ไงคะผอผึ้ง เอาละค่ะ เด็กๆเห็นการเขียนที่ถูกต้องแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะมาหยิบคัดไทยเล่มนี้เด็กๆมีแล้วใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เด็กๆไปหยิบมาเลยค่ะ คุณครูจะคอยนะคะ ได้หรือยังเอ่ย มาแล้วใช่ไหมเอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเขียนตัวผอผึ้งใช่แล้วค่ะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่มีผอผึ้งนะคะ เอ๊ะเจอแล้วค่ะ อยู่ที่หน้า 36 นะคะ นี่หน้านี้นะคะ เราจะเขียนผอผึ้งตัวเดียวนะคะ เด็กๆคะเมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วเนี่ย แล้ววันที่เปิดเทอมเนี่ย ค่อยเอามาส่งคุณครูนะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะสนุกกับการเขียนตามรอยประนะคะ